วันนี้นะคะน้องฟางจะมาย้อนวัยวันเด็ก ไม่ใช่ย้อนวัยวันเด็ก ย้อนวัยเด็กด้วยการเล่นของเล่น แต่ของเล่นเดี๋ยวนี้มันจึ้งใจนะ มันคือนี่เขาเรียกว่าอะไรอะสมุดแม่เหล็กทุกคนฟางซื้อมาสามแบบนะจ๊ะ เป็นแบบนี้ อ้าวกลับหัวกลับหาง แป๊บ อึบอึบ นี่ น่ารักไหม มันเป็นแบบนี้เลย มีสามแบบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันว่ามันเป็นแบบไหน อ่า เอาตัวนี้ก่อนละกัน มันเหมือน เป็นข้างหลังอ่ะ มันจะเป็นเหมือนแบบว่าสวนสนุก แล้วก็น่าจะ ร้านขนม แล้วก็สวนสนุกอีก เดี๋ยวเราแกะดูข้างในกัน ปรึบ ปรึบ ว้าว ข้างในเป็นแบบนี้ทุกคน มันจะมีเหมือนฐานมาให้สามอัน แล้วก็มีสมุดแม่เหล็ก ปึ๊บ มาให้อีกสองอัน หน้าตาแบบนี้ แซง แล้วก็แซง ก็คือ ที่เราได้ตอนสมุดเล่มนึงเนี่ย จะมีสาม สามแบบว่า สามที่เล่น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สามกระดาน ไว้ให้เราแปะ แล้วก็จะมี เอ่อ เป็นตัวแม่เหล็กมาสองแบบนะจ๊ะ ส่วนของเซตนี้นะทุกคนจะเป็นโซนแบบว่าห้องกินข้าว ห้องแต่งตัวแล้วก็ห้องนอน เล่มสีเหลืองจะมาในธีมแบบว่าป่วยไหมคะคุณหมอขาต้องการคุณหมอรักษานะคะ นี่จะมีสามห้อง เป็นอะไรอ่ะ เป็นห้องแต่งตัวคุณหมอ เป็นห้องรักษา แล้วก็น่าจะเป็น ห้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร รับแขกข้างหน้า วิธีการเล่นก็คือเราจะต้องแกะสติกเกอร์ เอ้ยไม่ใช่สติกเกอร์แม่เหล็กอันนี้ออกมาก่อน นี่เราก็จะแกะแม่เหล็กออกจากตัวฐานที่เขาให้มานะจ๊ะ มีเยอะมากทุกคน แกะไปเรื่อยๆ จึ๊บ จริงๆแบบว่าถ้าใช้ดันขึ้นอย่างเงี้ยก็ได้นะ แต่ว่ามันยากกว่า ฟังว่าวิธีแกะก็คือกดลงไปเลย แจ๊ะ แจ๊ะ แซะ ฟันจะเรียงกันให้ทุกคนดูนะว่ามันได้เยอะมาก ของที่มันเป็นแม่เหล็กอะ่ะ มันไม่ได้น้อยๆนะแก คือมัน มันไม่ได้เยอะธรรมดา มันเยอะมวก เยอะมวกมวก โอ้ยฉันเรียงให้พวกเธอแบบว่า เละตุ้มเป๊ะ ไม่มีชิ้นดี ไม่มีแบบว่าการวางที่เป็นสเต็ปใดๆทั้งสิ้น อันนี้ฟังทำโบน้องขาดไปนิดนึงนะ เพราะว่าแกะแรงเกินไป เวลาแกะเราต้องแกะเบาๆนิดนึงนะนี่สรุปของทั้งหมดก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะมีตัวที่จะเอาไว้แต่งตัวเป็น character ตัวการ์ตูนก็จะมีอยู่สี่แบบแบบนี้นะจ๊ะ น่ารักจัง มาเริ่มที่ห้องแรกกันเลย ห้องแรกเราก็จะตกแต่งแบบว่าน่าจะเป็นห้องเกี่ยวกับการทำอาหารนะ เดี๋ยวพันจะเอาพวกขนมใส่ไว้ในตู้โชว์ เดี๋ยวนะมันมีของหลายอย่างมาก อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้เป็นแบบว่า เอ่อ รูปภาพของทางร้านนะจ๊ะ เป็นวิวของทางร้านนะ เอ๊ นี่ Gummy Bear เอาไว้บนนี้ละกัน แจ๊บ อันนี้ก็จะเป็นขนม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขนมที่เขาเอามาทำ เอาน้ำตาลมาทำเป็นแบบว่าสายรุ้ง ขายอันนี้ด้วยได้ไหม ต้นกระบองเพชร นี่ มัชเมลโล่ candy candy อีกอันหนึ่ง นี่ ลูกอมน่ารัก มัชเมลโล่อีกหนึ่งแท่ง ขนมซอง ขนมซองเอาไว้ไหนดี อึ๊บ มัชเมลโล่อีก อุ้ย เปลี่ยนที่ดีกว่า เอาอันนี้ไว้ตกแต่งร้านตรงนี้แล้วกัน หน้าร้านมี นี่ เปลี่ยนอีกอันหนึ่ง แจ๊ะ มันมีของเยอะมากให้เธอแต่งอ่ะ เธอจะแต่งแบบไหนก็ได้ เอาแบบว่าที่เธอแต่งแล้วเธอคิดว่ามันออกมาสวยงาม ไอ้นี่ขายด้วยกาชาปองลูกอมไว้ตรงนี้แล้วกัน ร้านขายของก็จะขาด character ในการขายของไม่ได้ แต่ว่าน้องจะโป๊โป๊เกินไปนะ เราก็จะต้องใส่ชุดให้น้องด้วย อุ๊ย เข้าปะ น่ารักปะ ดูดิ เสร็จแล้วให้น้องไปยืนข้างหลังเคาน์เตอร์แล้วกัน นี่ อ่ะ ใส่ชุด แล้วเราก็เอาขนมบังน้องไว้ แปะ แปะ อ่ะ ได้แล้วหนึ่งคนขาย แล้วก็เราจะพาแฟนไปซื้อนะครับ เธออยากกินอะไร กินขนมหวานค่ะ เดี๋ยวแต่งตัวให้น้องก่อน ใส่หมวกแบบเพย์บอยนิดนึง เอ้า เธอมันเป็นแฟนไม่ได้ค่ะ เขาเป็นเด็กผู้หญิงอะ เขามีแต่ชุดผู้หญิงอะ เธอมีแต่ชุดเด็กผู้หญิง อีกคนนึงใส่ชุดนี้ เอ๊ะ หรือเอาชุดนี้ดี ชุดนี้ดีกว่า ชุดนี้เข้า อุ๊ย ชุดนี้ดีกว่า ชุดนี้เข้ากว่านะจ๊ะ อ่ะ ไปซื้อขนมกับแฟน อุ๊ย แฟนถอดเสื้อแฟนโป๊ไปซื้อขนมกับแฟนได้เลย น่ารักมากเธอ ไปดูห้องที่สองกัน เธออาจจะแต่งเยอะกว่านี้ก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้คือสติกเกอร์อะ มันก็ยังเหลือแบบเยอะมากที่ยังไม่ได้แปะอะ ดูดิ แปะ อุ้ย มีมาการอง แปะ มันอยู่ที่จินตนาการนะ จินตนาการของความอาจจะน้อยเกินนะคะ เราก็ใส่ใส่ไปแล้วก็ติต่าง อ่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็เคลียร์พื้นที่ หรือจะไม่เคลียร์ก็ได้นะ เพราะว่าอีก อีกอันนึงเราก็แต่งเพิ่มไปใหม่เลยก็ได้ หน้าที่สองเราก็จะทำการประกอบ นี่เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ม้าชิงช้า เขาเรียกว่าอะไรม้าชิงช้าอะไรวะ อ๋อ ม้าหมุน ไม่ใช่ม้าชิงช้านะครับ เราก็จะประกอบม้าหมุนสามตัวลงไปเลย และเราจะให้ใครขี่ม้าดี อ่ะ นี่น้องเขียว น้องเขียวก็จะขี่ม้าสีเขียว เนี่ย น่ารักไหม แต่น้องดูโป๊ว่ะ ใส่เสื้อก่อน เอาเสื้อออกไม่ได้เลย เอาเสื้อออกแล้วคือดูโป๊ไปเลย ฉันนึกว่าเธอเป็นเด็กผู้ชายนะ แต่เธอเป็นเด็กผู้หญิงจ้อย นี่ ขี่ม้าสีเขียวค่ะ น่ารัก อ่ะเดี๋ยวดูนะ ตัวสีม่วงให้ใครขี่อ่ะ คุโรมิเหรอ คุโรมิขายของเสร็จแล้ว แต่คุโรมิเสียดายเอาไอ้ตัวนี้ออกไม่ได้เนาะ ไอ้ตัวที่คาดผมอ่ะ คุโรมิจะใส่ชุดไหนดี อืม ชุดนี้ก็เข้านะ อ่ะ คุโรมิใส่ชุดนี้ เสร็จแล้วคุโรมิก็จะขี่ม้าค่ะ ปั๊บ เนี่ย น่ารักจังเลย ตัวสีเขียวให้น้องคิตตี้บ้างดีกว่า น้องคิตตี้ยังไม่ได้ออกโรงเลย คิตตี้ นี่เขาจะใส่มงกุฎดอกไม้ จะให้น้องคิตตี้นะจ๊ะ ใส่มงกุฎดอกไม้ด้วย เสร็จแล้วก็ใส่ชุดสีส้ม เนี่ย น่ารักปะ อ่ะ เอาให้แขนมันตรงนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะไปขี่ม้ากัน สวนสนุกของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เออ เราอาจจะให้น้องซื้อลูกโป่ง อ่ะ น้องคิตตี้มีลูกโป่งด้วย โอ้โห น่ารักสุดๆเลยจ้า อีกห้องนึงก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะครับ เอานี่ ประกอบสนามเด็กเล่น อ๋อ ไอ้กลมๆมันเอามาใส่ห้องนี้ว่ะ นี่ไง เหมือนกาชาปองอ่ะ นี่ ปั๊บ ปั๊บ ก็มีน้องผีเสื้อบินอยู่มุมนี้ ปึ๊บ พกขนมด้วย ให้เด็กๆพกขนมเอามาไว้กินที่นี่ ซองขนมเรามีเยอะเลยนี่ แล้วก็เมื่อกี้ตอนเราไปเล่นม้าหมุนใช่ป่ะ เราก็ซื้อตัวน้องม้ายูนิคอร์นที่เป็นตุ๊กตามาด้วย ตึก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 เฟี้ยว โอ้โอ้เสื้อผ้าหลุดไม่ได้โป๊ค่ะลูกสาว ตึ๊บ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 แมวชน เอาไม่ได้ไม่ได้ต้องเล่นด้วยความสงบนะห้ามชนกันลูก หมดคิวแล้วก็ออกไปค่ะ ตึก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 ให้เพื่อนมาเล่นด้วย เห็นไหมทุกคนของเล่นสมัยนี้มันน่ารักมากอ่ะ อือหืออยากได้มั่ง ตอนเป็นสมัยเราไม่มีของเล่นแบบนี้หรอกเธอ แล้วเธออ่ะไม่ต้องกลัวแบบว่าจะเก็บยากนะ เวลาเก็บอ่ะเธอก็โยนทุกอย่างที่เธอเล่นใส่เข้าไป มันก็จะแปะอยู่ในนี้เลยจ้า ไม่มีหายนะคะ เสร็จแล้วเธอก็แค่ปิด ปั๊บ ปั๊บ เนี่ย เหมือนหนังสือเล่มหนึ่ง
หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปการเล่นของฟางนะคะ ฟางก็เล่นไปเรื่อยแหละทุกคนของเล่น เราแบบว่าไม่ต้องไปคิดว่าเราอายุเท่าไหร่ทุกคนของเล่นมีให้เล่นก็คือเล่น เพราะว่ามันคือของเล่นมันไม่ได้บอกอายุด้วยซ้ำว่าเล่นได้ถึงตอนไหนมีแต่บอกว่าสามบวก คือกูสามบวกแล้วกูเล่นได้ค่ะ เอาเป็นว่าถ้าทุกคนมีของเล่นอะไรมาแนะนำฟางก็สามารถบอกได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวฟางจะทิ้งพิกัดไว้ใต้ลิงก์ให้ด้วย ไปแล้วถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วทุกคน ขอบคุณที่ดูนะคะ